หรือว่าจะถ่ายเดี่ยวหรือเป็นกลุ่มก็สามารถถ่ายกันเข้ามานะคะแล้วก็ส่งมาที่แฟนเพจนะคะของรายการสืบสายใยผ้าไทยอาเซียนค่ะคุณมีสิทธิ์รุ้นรับรางวัลมากมายเลยทีเดียวค่ะแล้ววันนี้นะคะที่ยืนอยู่ในบรรยากาศและสถานที่สวยๆคือโรงแรมสุโขทัยค่ะต้องขอบคุณนะคะที่เรียกว่าเอื้อเฟื้อสถานที่สวยๆให้กับเราในวันนี้ด้วยเช่นกันค่ะอย่าลืมนะคะส่งเข้ามาเพราะเราอยากเห็นคุณผู้ชมเนี่ยสวมใส่ผ้าไทยและชุดไทยกันเยอะๆเลยทีเดียวค่ะแล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะในครั้งต่อๆไปวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
นี่คือผู้ที่ได้รับรางวัลประจำสัปดาห์นี้นะครับ ทางรายการจะติดต่อท่านกลับไปครับสัปดาห์นี้นะครับท่านผู้ชมครับเราก็ได้ไปเที่ยวชมนะครับวิถีการทอผ้าสิ่งทอไปเรียนรู้นะครับเรื่องราวของสิ่งถักทอนะครับของประเทศเพื่อนบ้านก็คือฟิลิปปินส์และบรูไนนะครับสัปดาห์หน้าครับท่านผู้ชมครับสัปดาห์หน้าพลาดไม่ได้เลยเพราะเป็นสัปดาห์สุดท้ายของรายการสืบสายใยผ้าไทยอาเซียนนะครับเราจะนำเสนอประเทศสองประเทศสุดท้ายนั่นก็คือสิงคโปร์และมาเลเซียนะครับสองประเทศนี้รับรองนะครับทีเด็ดเผ็ดมันพลาดไม่ได้ครับติดตามรายการสืบสายใยผ้าไทยอาเซียนสัปดาห์หน้านะครับ